โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเซตค่าต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้งานของตัวเครื่องกาแฟนะครับอัตโนมัตินะครับ ที่เรากำลังจะเริ่มขายนะเวลานี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการเซตค่าต่างๆครับทำยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขั้นตอนแรกครับหลังจากที่เราเปิดสวิตช์ด้านหลังมาแล้วครับ เราจะเห็นที่หน้าจอนะครับ เรา สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม use นะครับ หรือไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นตัว heating นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิกำลังทำงานอยู่นะครับ อันที่ 3 ก็คือจะขึ้นก็ต่อเมื่อแก้วหมดนะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับก็ขึ้นต่อเมื่อน้ำไม่เข้าถังนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้อุณหภูมิกำลังทำงานอยู่นะครับ เพราะเราตั้งไว้ที่ 90 องศานะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 85 องศานะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูเรื่องของปุ่มนะครับว่ามีอะไรบ้างกันนะครับ ปุ่มแรกทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของ ปุ่มกดเรื่องของกาแฟไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่หรือโกโก้อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือสามารถตั้งได้นะครับ 1 2 3นะฮะเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวที่ 4 ก็คือเป็นโหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีว่าวิธีการตั้งค่าแต่ละตัวว่าตั้งยังไงนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ down กับ up นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับ ปรับตั้งของเรื่องของฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันข้างในตัวเครื่องครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะต้องมีกุญแจนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อทำการไขเปิดหน้าตู้ออกมานะครับ เพื่อจะดู อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในบ้างมีอะไรบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ที่ด้านข้างประตูนะครับ หรือตรงหน้าตู้นะครับ เราจะมีรูกุญแจด้านนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับให้สังเกตนะครับจะเป็นเดือยนะครับนี่ฮะเป็น เห็นไหมครับนี่ครับให้ใส่ลงไปตามรูตามร่องของเขาได้เลยนะครับ ลักษณะใส่ก็คือดันไปตรงๆแบบนี้ครับ แล้วก็บิดไปด้านหน้าหรือไปด้านขวามือนะครับแบบนี้นะครับ ประตูก็จะเปิดให้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมีเรื่องของตัวโถใส่แก้วเห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่ใส่รองรับเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น machine สำหรับสล็อตเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับสำหรับตัว slot machine ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะ ตั้งเป็นโมเดลนะครับหมายถึงว่า <coughs> เราจะตั้งเป็น master ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท หรือ 10 บาท เดี๋ยวไปดูอีกกันอีกทีว่าตั้งกันยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตรงที่เราขายปัจจุบันทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัวมิกเซอร์ของน้ำนะครับ น้ำร้อนนะครับ แต่ละช่องคือจะจ่ายของใครของมันเลยนะครับ ว่าจะเป็นกาแฟ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่หรือโกโก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือของใครของมันเลยจะแยกส่วนกันเลยครับ จะไม่สามารถมารวมกันได้เลยนะครับทั้งสามส่วนนี้ ตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัวโถนะครับ เห็นไหมครับ โถนี้ก็คือจะเป็นโถที่ใส่กาแฟผงโกโก้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่นะครับเราจะต้องหันตรงนี้นะครับ ปากกระบอกเนี่ยนะครับ ให้ตรงกับตัว โถตัวมิกเซอร์ครับของใครของมันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ขอโทษที่อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นตัวมอเตอร์ปั่นผงนะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใส่โถนะครับ ด้านหลังโถก็จะเป็นตัว นี่นะครับ ไว้สำหรับให้มอเตอร์มันปั่น เราจะเห็นรูตรงนี้ไหมครับ เวลาใส่ก็คือต้องใส่ให้ตรงๆด้านมอเตอร์ด้านใน นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านหน้าของตัวโถนะครับ ก็คือจะเป็นเดือยล็อกเห็นไหมครับ ตรงเขี้ยวนี่เห็นไหมครับ ไว้สำหรับใส่ตรงช่องนี้ครับ ของใครของมันเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ มีปุ่มฟังก์ชันนะครับ ในเรื่องของการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันได้เลยครับเพื่อนๆ